กลัว
กลัวทุกอย่างเลย
กลัวใคร
กลัวฝั่งเขาด้วยเขาตามมาอย่างเงี้ยพี่
มีคนตามมาไหม
มีพี่คนเนี้ยค่ะที่เขาพาไปอ่ะ
เขาจะตามมา
ใช่เขาตามมา เขาโทรมาขู่เลยว่ามึงห้ามแจ้งความนะอย่างเงี้ยก็กลัวเขาจะกลับมาอย่างเงี้ยกลับมาฆ่าอย่างเงี้ย
วันที่ 30 กันยายน 2567 สองสามีภรรยาเดินทางมาร้องสื่อขอความเป็นธรรมจากรัฐบาลและเตือนภัยคนไทยให้ระวังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นางสาวสิครินเล่าว่าเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2566 เพื่อนรุ่นพี่ชักชวนให้ไปทำงานในบ่อนที่ประเทศเพื่อนบ้านโดยมีเงินเดือนเดือนละ 15,000 บาททั้งสามีและพ่อของเธอจึงตัดสินใจไปด้วยกันเนื่องจากชีวิตในประเทศไทยลำบาก เมื่อไปถึงด่านชายแดนที่จ.สระแก้วมีคนพาไปลงเรือข้ามฝั่งและเมื่อถึงประเทศเพื่อนบ้านได้พบกลุ่มคนในชุดคล้ายทหารซึ่งทำให้รู้สึกไม่สบายใจในวันแรกพวกเขาถูกขังไว้ในอาคารที่ไม่ใช่บ่อนจริงแต่เป็นที่หลอกลวง ในวันถัดมาเจ้าหน้าที่ได้ยึดโทรศัพท์บัตรประชาชนและบัญชีธนาคารใหม่ทั้งหมดพร้อมบังคับให้พวกเขาสแกนใบหน้าในแอปธนาคารหากไม่ทำจะถูกทำร้ายด้วยเหตุนี้ทำให้รู้ว่าถูกหลอกและเริ่มวางแผนหลบหนีออกมา หลังจากหาวิธีหลบหนีได้สำเร็จสามีก็โดนหมายเรียกในคดีฉ้อโกงที่กรุงเทพระหว่างที่นั่งรถไฟไปพบตำรวจและถูกจับกุมในข้อหาเกี่ยวข้องกับเงิน 48,000 บาทโดยพวกเขายืนยันความบริสุทธิ์ นางสาวสิครินกล่าวต่ออีกว่าขอให้รัฐบาลช่วยหาทางแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและเผยว่ายังมีคนไทยอีกจำนวนมากที่ต้องการกลับบ้านรวมถึงเตือนคนที่คิดไปทำงานในต่างประเทศโดยเฉพาะในบ่อนให้ระมัดระวังมิฉะนั้นอาจตกเป็นเหยื่อเช่นตนเธอยังได้ฝากถึงลูกชายวัย 7 ขวบว่าถ้าพ่อแม่ถูกจำคุกแล้วลูกจะอยู่กับใครเนื่องจากไม่มีทางออกในชีวิตและไม่สามารถชำระหนี้สินตามกฎหมายได้แค่ค่ารถไปหาพนักงานสอบสวนก็แย่แล้ว
โอเคอ่ะ
วันที่4หนูเข้า
เออวันที่สี่โอเค
ไปคุยกับพี่เขา
อืม
ว่าหนูขอไปทำพาสปอร์ตหนูมีลูกนะหนูขอแบบไปกลับไปกลับนี้ได้ไหมทำงานด้วยขอทำงานด้วยพี่แบ่งยังไงพี่แบ่งเท่าไหร่เขาบอกว่า70-30ของพี่อ่ะ70นะแต่พี่จะให้หนูแค่ 30หนูกลับมาแล้วอ่ะหนูติดต่อพี่มานะ
อืม อืม อืม
เหมือนเขาให้อะไรสักอย่างนึงเขียวๆที่เป็นรูป เป็นแอปเขียวๆที่ติดต่อกับฝั่งเขาโดยตรงอะค่ะพี่ลวงยังไงก็ได้ให้หนูออกไปจากตรงนั้นให้ได้อะพี่แล้วแบบ
เออ เออเออ
หนูก็แบบพี่เนี่ยหนูขอทำงานเขาก็ หนูทำยังไงก็ได้ให้หนูออกมาให้ได้อะพี่แบบเขาก็เหมือนแบบไปคุยกับ หัวหน้าเขาพี่
อืมคนจีน
ครั้งแรกเขาก็ยังไม่คุยครั้งที่สองเขาก็ยังไม่คุย ทีนี้เขาเหมือนไปคุยกับหัวหน้าชาวจีนนะพี่ว่าน้องขอออกไปทำพาสปอร์ต แล้วจะรีบกลับมา
ไม่กี่วันเนี่ย
นะพี่
ไม่เราออกมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้สแกนหน้าทำไมเขาเอาได้
เขาทำตั้งแต่ตอนที่เราอยู่เข้าไปวันแรกค่ะพี่สแกนหน้าค่ะ
อ๋อ
ให้เรานั่งสแกนหน้าอยู่อย่างนั้นเลยค่ะนี่ค่ะเป็นหมายของแฟน
ยังไง
ถ้าเขาแบบสั่งให้เราทำอย่างเงี้ยสแกนหน้าถ้าเราไม่สแกนเขามีกระบองไฟฟ้าพี่ เขาตีเลยเขาไม่นี่เลยเขาให้เราสแกนพี่เราทำอะไรไม่ได้เราเลือกไม่ได้เราเลือกที่จะแบบไม่ทำไม่ได้พี่เพื่อรักษาชีวิตหนูไว้อะกลับมาหาลูกหนูต้องทำ เข้ามา
รับไปไหนที่นี่
รับไปที่ไปส่งเราที่ท่ารถ ที่เรามาคือเรานั่งเรือข้ามมาค่ะ
เออ เออ
เอาเราไปส่งที่เดิมเพื่อที่ให้เรากลับไปทำพาสปอร์ต
อืม
ไม่ได้อยู่กับลูกด้วยถ้าโดนจับมาค่ะไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ ไม่รู้ว่าจะตายอยู่นั่นหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้ว่าพี่ หนู อยากให้เขาแบบ อยากเตือนคนไทยพี่ไม่อยากให้ไปทำงานอยู่ที่นั่น
ไปประเทศอื่นดีกว่า
ใช่ค่ะทำแบบไม่อยากให้เขาไปแบบผิดกฎหมายแบบที่หนูไปอย่างเงี้ย เพราะว่าหนูไปช่องทางธรรมชาติที่เขาแบบพาหนูไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้หนูก็ ไม่ไปอีก
ถูกจับเมื่อไหร่นะ
ถูกจับเมื่อวานก่อนค่ะ